วันที่ สอง ที่อยู่ไทยค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศว่าเราไปที่ไหนกินอะไรกันบ้างค่ะ นี่เราจะตื่นเช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องไปทำฟันที่คลินิกค่ะ มาไทยทั้งทีก็คือธุระเยอะมาก ก็บังเอิญมากๆนะคะ พอดีมาคลินิกนี้เจอพี่ผู้บริหารคลินิกเขาบอกว่าเขาตามเราอยู่ค่ะเลยได้ถ่ายรูปกันทำฟันเสร็จก็กลับมาโรงแรมนะคะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเพื่อจะออกไปหาอะไรกินกันค่ะ คือตอนที่เราไปทำฟันสามีอยู่โรงแรมนะคะ นานกลับมาไทยทีก็คือทำนั่นทำนี่ธุระเยอะเลยค่ะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปหาร้านปิ้งย่างกินกันเพราะว่าสามีอยากกิน แต่พอดีเราไปทำฟันมานะคะ ก็เลยมาที่ร้านชาบูกันค่ะ ซึ่งร้านนี้สามีก็ชอบกินเหมือนกันค่ะ แล้วก็เคยพามาหลายรอบ เราสั่งเป็นน้ำชาบูนะคะ ส่วนสามีเขาชอบกินน้ำซุปต้มยำร้านนี้มากๆเลยค่ะ เป็นร้านที่หลายคนน่าจะมาบ่อยนะคะ ว่าที่คลินิกวันนี้คือเขาบริการดีมากๆเลยค่ะ เขาไม่ได้รู้จักเราตอนที่เข้าไปนะคะ เพราะก็คือไม่ได้แต่งหน้าทำผมใด ๆ เลย ก็ใส่แมสเข้าไปทำฟันใกล้จะเสร็จพี่ผู้บริหารก็ทักเราว่าน้องคนนี้น่าคุ้นๆ เคยเห็นทำวิดีโอทำกับข้าวให้สามี เราก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ นั่นเราเอง เลยได้คุยกันเรื่องกันจนกินข้าวเสร็จพอดีนะคะ จากนั้นก็พากันไปเดินเล่นค่ะ แล้วก็ไปแวะที่ร้านไอติมสเวนไอติมร้านนี้ทีไรก็จะนึกถึงตอนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนั้นเราทำงานช่วงปิดเทอมค่ะ เราทำงานสเวนเซนอยู่ที่หน้าบิ๊กซีหัวหมากก็คือหน้ามอรามตอนนั้นคนเยอะมาก งานก็ถือว่าเหนื่อยมากๆเลยนะคะ กินไอติมกันเสร็จนะคะ ก็มีพี่ผู้ติดตามเข้ามาขอถ่ายรูปค่ะ ตั้งแต่เข้ามาในร้านแล้วนะคะ แต่รอกินไอติมกันเสร็จก่อนค่ะ จากนั้นก็จะพาสามีไปลอยกระทงนะคะ ซึ่งเป็นปีแรกแล้วก็ครั้งแรกของสามีเลยค่ะเลือกที่ใกล้กับโรงแรมที่พักนะคะนั่ง บี ที เอส ไปไม่ไกลมาก แต่คนก็คือเยอะมากๆเหมือนกันค่ะนึกว่าจะไม่ค่อยมีคน เรามาลอยกระทงกันที่สวนเบญจสิรินะคะ สามีก็คือตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ จริงๆเราไม่ได้ลอยกระทงแบบนานมากๆแล้วนะคะ ครั้งล่าสุดน่าจะเป็นตอนที่อยู่มหาลัยค่ะน่าจะเกือบ สิบ ปีมาแล้วค่ะ ก็กลับมาลอยอีกครั้งในรอบ สิบ ปีกับสามีนะคะ สามีก็คือตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลยค่ะก็บอกเขานะคะ เกี่ยวกับประวัติวันลอยกระทง แล้วก็ทำไมเราถึงลอยกระทงกันค่ะ เขาก็บอกว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ลอยกระทงออกไปสามีก็ยืนมองนะคะ ยืนลุ้นว่าไฟเราจะดับไหมและมีการบอกด้วยนะคะทำไมของเราไปช้ากว่าของคนอื่น ที่ไปก็จะมีการแสดงน้ำพุด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเพลงค่ะบอกว่าตอนนี้พากย์เสียงอยู่บ้านที่น่านนะคะ อาจจะได้ยินเสียงนกเสียงไก่เสียงอะไรไปบ้าง และตอนนี้ก็ยังเป็นหวัดคัดจมูกไม่หายค่ะ เสียงอาจจะดูไม่ชัดไม่เคลียร์เท่าไหร่นะคะไงก็ต้องขออภัยด้วยค่ะลอยกระทงกันเสร็จแล้วเราก็มาหาอะไรกินกันนะคะ ปกติเรากับสามีจะชอบกิน food court กันมากๆอยู่แล้วค่ะ แทบจะทุกห้างเลยนะคะวันนี้เรากินเป็นเย็นตาโฟเส้นเล็กค่ะ มีเห็นน่ากินดีก็เลยอยากกินบ้างค่ะ และแน่นอนว่าเขาชอบกินเส้นใหญ่นะคะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าทำไมไม่พาสามีไปกินอาหารไทยแบบอะไรเยอะๆ แต่เข้าใจคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวไหมคะ เรารู้สึกว่ามันอร่อยเราก็อยากกินอะไรที่เราอยากกินนะคะ แต่ก็เดี๋ยวจะพาสามีไปกินอาหารไทยแบบเต็มที่อยู่แล้วนะคะ เป็นการกินเย็นตาโฟครั้งแรกของสามีนะ สรุปคือเขาชอบมากๆเลยค่ะ ถามเราด้วยนะคะว่าน้ำสีชมพูอร่อยจังคืออะไร กินข้าวเสร็จแล้วมีฝรั่งอยากกินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
นี้เจอ